สวัสดีเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้พี่อู๊ดจะพามาเที่ยวสวนสัตว์เปิดของพี่อู๊ดเอง เป็นสวนสัตว์ไดโนเสาร์ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน มีทั้งพันธุ์ดุร้ายและก็พันธุ์ที่ไม่ดุร้าย เห็นข้างหน้าไหม เป็นพันธุ์ทีเร็กซ์ ที่เลี้ยงมาเชื่องแล้วนะ เห็นไหม เดินผ่านได้สบาย เอ้ย น่ารักมากเลยพันธุ์นี้ แต่อย่าไปอยู่ด้านหน้านะ มันคงคิดว่าเป็นอาหารเลยล่ะ อยู่ด้านข้างได้ ด้านหลังได้ อ่า อันนี้รถของพี่อู๊ดเองแหละ รถเบนซ์ แต่ยังไม่อยากขับเดินดีกว่า เร็วกว่า เห็นพันธุ์ด้านหน้านะไหม อืม อุ๊ย ตัวนั้นหมุนตัวเป็นลูกคางเลยนะ เฮ้ย เป็นพันธุ์มีเขา พันธุ์นั้นก็ไม่ดุร้าย เป็นพันธุ์กินพืช แต่อย่าไปเข้าใกล้นะ ตัวใหญ่มันจะแทงเอาได้ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กไม่เป็นไร เล่นกับมันได้ เห็นไหมเจ้าเบบี้ตัวน้อย เอ้ย เล่นด้วย นี่ไง เอ้ย อย่าหนีสิ นี่ เห็นไหม เอ้ย ขี่หลังดีกว่า นี่ สนุกมากเลยเล่นกับตัวนี้ เอ้ย สนุกมาก เอ้ย แต่ตัวใหญ่ อย่าไปเข้าใกล้นะ มันแทงไส้ไหลเชียวนะ อ้าว ตัวนี้เป็นไรละติดรั้วแล้ว อันนี้ก็เป็นทีเล็กที่เลี้ยงมาเชื่องแล้ว อืม ไม่ทำร้ายคน น้องๆเห็นในกรงไหม ในกรงนั้นเป็นกรงที่สร้างอย่างแน่นหนา เพราะเป็นพันธุ์ทีเล็กที่ดุร้ายมาก สองตัวนี้ เฮ้ย เห็นไหม มันจ้องจะกัดกันอย่างเดียว แล้วถ้าเราเดินผ่านมัน มันคงคิดว่าเราเป็นอาหาร มันก็จะตามเราเพื่อจะกินเรา เห็นไหม ดูดิ เห็นเราอย่างกับเป็นอาหารมันนะ ฮ่า ยังไม่ถึงเวลาให้อาหารเลยนะ เออ บังเอิญอาหารหมด ถ้าจะหิวแย่เลย อดทนไปก่อนนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองจะซื้ออาหารมาฝาก รู้สึกว่าพวกเจ้าสองตัวนั้นกินจุมากเลยนะ เอาหมู เอาเนื้อ เอาอะไรมา เท่าไหร่ก็หมด ฮะ เอ้ย ขอสำรวจกรงหน่อยนะ อืม เอ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าประตูตรงนั้นพังไปแล้ว อุ้ยเป็นรูโหว่ด้วย ไปสำรวจใกล้ๆก่อน อืม ดูสิ มันเกิดอะไรขึ้นกับประตูตรงนั้น หรือว่าใครแอบงัดเอาไปขายเป็นเศษเหล็ก อุ้ยไม่มีจริงด้วยละ อุ้ยมันคงไม่รู้หรอกว่าประตูตรงนี้พัง อุ้ยถ้ารู้มันคงออกแน่เลยแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อู๊ดจะพาไปสำรวจ อีกสองกรง อันนั้นก็เป็นพันธุ์ทีเล็กเหมือนกัน ทีเล็กสีม่วงกับสีขาว จะบอกให้ สีขาวตัวใหญ่มากน่ากลัวสุดๆ แล้วเสียงมันคำราม ทำให้เรารู้สึก ขนลุก ขนพอง เห็นยังได้ยินเสียงไหม โห เสียงกระทืบเท้าสิ หลุดมานะไม่รอดแน่ๆเลยล่ะ โอ้โห ดูสิ มันคงหิวแล้วล่ะ มันไม่ได้กินมาหนึ่งอาทิตย์แล้วอาหารหมด สำรวจกรงก่อน อุ้ย อุ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งหิวนะ เดี๋ยวก่อนเย็นนี้แหละจะเข้าไปในเมืองละ จะเอาวัวมาให้กินสักสิบตัว เจ้าถึงจะอิ่มใช่ไหม อุ้ยถ้าเราหลุดหลุดลงไปข้างล่างไม่เหลือแน่ๆ สำรวจกรงก่อน อ่า กรงนี้ได้มาตรฐานดีไม่มีรอยรั่ว อืม เอาละ ว้าย ว้าย ช่วยด้วยตก เฮ้ย มันคงไม่รู้หรอกว่าเราตก เอ้า ขึ้นไม่ได้ เออ เฮ้ย เราจะเป็นอาหารมันไหมเนี่ย เฮ้ยหลบก่อน เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้แล้วคราวนี้ เฮ้ยปีนไม่ได้ด้วยล่ะ อุ้ย เฮ้ย มันเห็นเราไหม หาทางออกก่อน เฮ้ย เฮ้ยมันจะเห็นเราแล้วไหม โอ้โหเสียงขู่ของมัน โอ้ยมันมันคงไม่เห็นเราหรอก เฮ้ย ลองเข้าไปสำรวจใกล้ๆมันสิ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ดูขามันสิ กระทืบเราแล้วเราจะเหลือไหม โอ้ เอ๊ะ เหมือนมันไม่เห็นเราหรือมันติดอะไรเนี่ย เฮ้ยมันคงจะติดกรงหรือเปล่า ขามันคงจะไปเกี่ยวกับกรงหรือเปล่านี่ เฮ้ย เฮ้ยหางมัน เฮ้ยหางมันติดกรง เฮ้ยโชคดีแล้ว เฮ้ยแล้วจะช่วยแกยังไงดีเนี่ย ฉันคงดันแกออกไม่ได้หรอกนะ โอ้โหหางติดกรง อืดอุ้ย อืด อืดโอ้ย ดันไม่ได้หรอก อุ้ย อย่าว่าแต่มันเลยเรายังหาทางออกไม่ได้เลย หางมันติดกรง เราก็อยู่ในกรง ออกไม่ได้แล้วจะทำไงดี กระโดดได้ไหมตรงนี้ได้ไหม ปึ๊บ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  อ๋อ ติดกรงไปกับไดโนเสาร์นี่แหละออกไม่ได้ด้วย เอาละน้องๆ พี่อู๊ดขอลาก่อนละกัน เดี๋ยวพี่อู๊ดจะหาทางออกก่อนนะ ข้างหน้าค่อยมา นำเสนอใหม่ เดี๋ยวพี่อู๊ดจะสร้างสวนสัตว์ให้ใหญ่กว่านี้อีกแต่ตอนนี้พี่อู๊ด ขอหาทางออกจากกรงก่อนนะ <laughs> ว้าย ตายซะแล้ว
ติดตามชมคลิปใหม่ทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe